สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวนี้ติดตามแผนการลงทุนประจำวันอังคารที่ 7 ธันวาคมเนาะ เมื่อวาน วันจันทร์ที่ 6 ธันวานะครับ เป็นวันหยุดชดเชยกษัตริย์โลกเนาะ ก็ ตลาดเราหยุดชดเชยก็มีการปิดทำการ ทีนี้ ครึ่งเช้าของวันนี้ครับ S50 ราคาปรับตัวขึ้นมาทดสอบแนว supply zone แล้วนะครับ คาดการณ์ในช่วงบ่ายราคาจะปรับลงมาพักฐานเนาะ ก็ตอนนี้ยังอยู่ในกรอบ sideway ระหว่างกรอบที่ดัชนี 930 จนถึง 950 เนาะ ก็คงมุมมอง รอราคาปรับตัวลดลงมานะครับ รอราคาปรับตัวลดลงมาเพื่อ หาจังหวะเข้าสถานะซื้อแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ถือหุ้นก็ต้องบอกว่ายังคงเป็นทิศทางที่ดีอยู่นะ เพราะราคายังอยู่ในกรอบของการฟอร์มฐานอยู่นะครับ ก็เป็นจังหวะในการเข้าสะสมหุ้นเช่นกันนะครับ เดี๋ยวยังไงใครที่จะเล่น TFEX ครับ ถ้าไม่ follow ฝั่งขาย โดยการเล่น short เนี่ยเพื่อลงมาปิดทำกำไร ก็รอฝั่งที่ได้เปรียบก็คือรอราคาปรับตัวลดลงมา แล้วก็เข้าสถานะซื้ออีกทีหลังมีสัญญาณยก low นะครับ ทีนี้ในส่วนผลิตภัณฑ์การลงทุนถัดไปเลย BTC นะครับ ล่าสุดน้องเบรกกรอบนะทิ้งไส้ในส่วนของ เทรนแนวโน้มขาลง แล้วก็กลับมายืนเนาะ ตอนนี้กำลังดีดขึ้นไปทดสอบเพดาน ขาลงอยู่นั่นเองนะครับ ก็คาดการณ์ว่าจะขึ้นมาทดสอบได้ถึงบริเวณ 52,600 โดยประมาณนะ 52,600 โดยประมาณ ก็เดี๋ยวเรามองหาจุดนัยสำคัญในการเข้าเก็งกำไรอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวเราหาจุดนัยสำคัญในการเข้าเก็งกำไรอีกทีนึง โดยส่วนตัวเนี่ย BTC ยังมองดีดเด้งขายอยู่นะ โดยส่วนตัว BTC มุมมองยังคงเป็นดีดเด้งขายนะครับ แต่รอจุดที่ได้เปรียบก็คือ รอในจุดเพดานของการ swing down หรือกรอบเพดานขาลงเนี่ยครับ เส้นฟ้าตรงนี้เนาะ ก็น่าจะแถวแถวบริเวณ 52,600 โดยประมาณนะครับ เพื่อเป็นสัญญาณในการเข้าขายอีกรอบนึงนั่นเองนะครับ แถวแถว53,000 52,600 ประมาณนี้เนาะ โดยที่ใช้ High เดิมเป็น Stop Loss ก็คือ 57,700 โดยประมาณนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูผลิตภัณฑ์การลงทุนถัดไปกันนะครับ ในส่วนของทองคำหรือ XAU เองเนี่ย ปฏิทินข่าวครับในวันอังคารวันนี้ไม่ได้มีข่าวอะไรที่ กระตุ้นให้เกิดความผันผวนของราคาในช่วงเย็นเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดัชนีสำคัญหรือตัวแปรสำคัญจะเป็นในช่วง ของเชิงเทคนิคในช่วงเย็นหรือดึกคืนนี้นะครับ ล่าสุดราคาเบรกกลับขึ้นมาตามกรอบที่ผมไลฟ์ไว้นะ ก็คือสรุปไม่ผ่านด่านลอยนะครับ ที่แรกอ่ะผมยังเข้าใจอยู่ว่าอาจจะทะลุได้ เพราะ ด่านลอยบริเวณนี้ น้ำหนักของแรงซื้อขายเนี่ยมันไม่ได้สูงมาก น้ำหนักของแรงซื้อขายเนี่ยมันไม่ได้สูงมากนะครับ ก็เลยเข้าใจว่าน่าจะเบรกไปได้ ปรากฏว่าไม่ได้เบรกนะ ทิ้งเป็นแท่ง pin bar เลย แล้วก็เป็น hammer เขียวกลับตัวเป็น Morning Star เลยนะครับพอกลับตัวเป็น Morning Star จุดน่าสนใจคือตอนนี้ <laughs> น้องทำ Shooting Star อีกแล้วนะครับ ก็ระวังการเป็น Evening ก็คือย้อนกลับลงมานะ ระวังการเป็น Evening โดยราคาเนี่ยจะปรับตัวย้อนลงมานะครับ ซึ่งมันก็ยังอยู่ใน scope 10 อยู่นะ ยังอยู่ใน scope ของการเป็น 10 Channel ของการย่อพักฐานอยู่นะครับ แต่อาจจะเป็นการย่อพักฐานกรอบกว้างเนาะ ตอนนี้สถานะของราคาทองคำจริงๆเนี่ยความได้เปรียบอะ เน้นย่อซื้อจะได้เปรียบกว่านะครับ เน้นย่อซื้อจะได้เปรียบกว่า เพราะว่าโดยเทรนด์ภาพใหญ่เองใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย ดัชนีราคาเนี่ยเป็นการฟอร์มตัวเพื่อเตรียมปรับตัวขึ้นรอบใหม่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการเล่นฝั่งซื้อในส่วนของราคาทองคำเนี่ยจะได้เปรียบกว่าการเล่นฝั่งขายแน่นอนนะครับ ทีนี้ก็อยู่ที่จังหวะการเข้าซื้อและว่าเราจะเข้าซื้อในบริเวณยอด <laughs> หรือเราจะเข้าซื้อบริเวณตอนที่เขายก low ซึ่งผมแนะนำว่าให้ซื้อตอนยก low นะ ก็สังเกตจุดนัยสัมพันธ์ตรงนี้เนาะ บริเวณแถว 1777 ก็ได้นะครับ หรือถ้าเขาปรับตัวลงมาพักฐานได้แรงหน่อย คืออาจจะย่อแรงๆสักรอบนึง เพื่อทำ bullish divergence ก่อนที่จะปรับตัวขึ้นไปเนี่ย ก็จะมีจุดนัยสำคัญในการเก็บของบริเวณ 1772 ถึง 1770 บริเวณนี้เป็นเป้าในการเก็บของโดยที่วาง 1766 เป็น stop loss นั่นเองนะครับ ก็น่าจะครบถ้วนแล้ว ในส่วนของ XAU ย่อซื้อ BTC ดีดเด้งขายนะครับ แล้วก็ S50 ครับ รอย่อซื้อนะครับ ก็ขอให้นักลงทุนทุกท่าน โชคดีมีกำไรในการลงทุนทุกคนครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
คุณไม่จำเป็นต้องเก่ง คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนที่เยอะ แต่คุณแค่พร้อมจะคว้าโอกาสแล้วคุณทำมันจริงๆเท่านั้นเอง